เอาอะไรดูได้เลยลูก ดูได้นะปลาทูมันแปด
จัดไปแวนเบอร์ห้าท่าแขก บริษัทนำเที่ยวยูนิลาวไทยท่าแขก จ็อกเกอร์ แว่น อ่า มาแล้วปูเป็นปูเป็น หาดจอมเทียน ร้านปูเป็น ปูเป็นปูเป้จอมเทียนปูเป้ นี่แหละปูเป็นปูเป็น เส้นทางหาดจอมเทียน ร้านอาหารปูเป้ จวด จอมเทียนปูเป้ นี่แหละปูเป็นปูเป็น หูเบิด
เยอะเลยไม่ได้เลย ไม่ได้มาข้าวเลย
จันเมื่อมื้ออื่นเด้อ ก็มื้ออื่นเฮาบ่มีหยังติ
เปิดเงินกันนะเหรอ
ฮะ
แต่ว่าเสียงมันนอนให้เราจะว่าได้จะไปจองห้องนอนนะ จองให้
เออมันแนวบ่เสียเงินเนาะ บ่อยากเสียเงินเออ
พัฒนาการซอยห้าสี่ อะไรก่อนเจ้า
กทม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 กรุงเทพมหา นคร กรุงวนรัตนโกสินทร์ โอ้สิบ่ถึกจับบ่ว่าเว้าหลายบัดนี้วะ อ่าไปไป โรงงานสิงห์ อ่า
เดี๋ยวเอาบอลแล้วให้เฮียนจับอัน จี พี เอส ก่อนมันว่ามันไกล
ถึงแล้วพี่น้อง ออโต้พาร์ท เขียวแก้วครบวงจร อ่ามาถึงแล้วมาเบาะแล้วพี่น้อง โอเคครับผมผ่านละ มาจติ แล้วรถเข้ามาหาเพื่อนที่กรุงเทพเลย อ่ะ
โอ้ โห อะไรอ่ะ ไอ้นี่ช่วยน้อง โอ้โห จะรู้อ่ะ
พัฒนาพัฒน์ พัฒนาการซอยห้าสี่ พัฒนาการ สิบนาทีฮอตฮอตเลย
โอ้ได้เบาะ วี ไอ พี เลยได้ต้องไม่เงยขาดแต่ไฟฟ้ามันสินวดบ่ได้
เคซิง
ซีมคือกี่สองเถื่อสะ
เอาไปยังได้เงินไปเย็นเข้าเซเว่นทำมาเลือกเอา
เอาวะ แม่เอาเงินให้
มาเลือกเอาดูมักไปไหน มาเลยไหม มาเด้อ เอาไปไหน เลือกเอาเอาเลือกเอาเอาไปไหน
เช็ดครับ
เอา
โอ้ ยุ ยุเอาไปไหนยุ
โยไปซื้อขนมแม่
เลือกเอาเงินดิ
เอาเงินซื้อขนมไว้ไว้ไว้
เอาไปไหนเร็ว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  มาไวไว เอาไปไหนเอลซ่ายิบพิษ
เรียกอะไร
เอาไปไหนเอาตัวนี้ อันนี้เป็นของแม่เจ้าสาว
นักสีม่วงเอาสีแดง
เอาไปเบิ้ลให้เจ้าเบิ้ลให้แหละเอา
มันยังไม่กอดรับตาก็หู ก็ต้องเบิ้งสองตา
โคตรสวยเลยเนาะ มาเร็วหัวหมากหัวหมาก กำลังไป สถานี รถไฟฟ้า
กรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนถัดไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถขอบคุณค่ะ Please stand back. Thank you. สถานีต่อไป ศรีกรีฑา Next station ศรีกรีฑา แยกลำสาลี ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวาง รถไม่ยืนกีดขวาง
โอ้ทางออก จ้าเก่งเลย โอ้อยู่กับเก่งเลยอยู่ขึ้นเองลงเองได้ อีตนคนติดรถไฟเลย คาเลยรถไฟนี่แหละ
สามย่าน สามย่าน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สามย่าน Station. Please mind the gap between train and platform.
เขาจะจับเพิ่นไป โอ้เรามาสู่โลกภายนอกแล้วลูก เรามาสู่โลกภายนอกแล้วเอ้เรามาสู่โลกภายนอกแล้ว ท่าเรือท่าช้าง
เอา แม่มานี่
เนี่ย ลอยพัทยา ท่าช้าง
ฮะ การให้ตัวจ่อ
เนี่ย ลอยพัทยา ท่าช้าง
แม่ผมคนเดียว ก็เป็นหมา ดูหาไปพ่อพ่อ
อ่าเด็กๆถึงบ้านแล้วนครพนม อ่าถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วไปกลับบ้านลูก กลับบ้าน มามามา มากลับบ้านไว้ ถึงบ้านแล้วครับผม
ของเงินแน่ของแน่
เอลชา กลับบ้านกลับบ้าน
อยาก
เด็กๆกลับบ้านแล้ว
ใส่บ่ว่าจะไปลิ้นนะ ใส่ลิ้นนะ
ไทยแล้วออกจากไทยแล้ว Go to ลาว
ไปเยี่ยสิวันนอนลาว
ไปที่เยี่ยวที่มองดอนลาว เดินทางกลับบ้านครับผม หืม Welcome to Laos ทุกครั้งที่คิดถึง Welcome to Laos แล้วลูกลาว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 ทางเข้าลาวสปปลาว
ไปเงียบอยู่เฮือนไปเงียบซุมนอนหอมหอม
ลาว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 ฮอดลาวแล้วลาวแล้วลาวแล้วกลับบ้านกลับบ้านเฮ้ยเลย
ไปเล่นน้ำ
จวดจวดกลับบ้านลูกกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
จะไปเล่นน้ำ
จวดเอ้ยฮอดลาวฮอดลาวเร็วเอลชาฮอดเสร็จละเมลชาเอ้ยฮอดเสร็จละขายุ
พายุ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 มาใส่เร็ว
โอ้ยโอ้ยไปชนเลยฮอดลาวนี่ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วทางกลางทางกลางโอ้โหแวนพีดีอาร์มาแล้ว
ของฝากจากบริษัทคักแวนแวนตาแขก
ครบแล้ววะเนี่ย
ครบแล้วครบแล้ว
ได้
เฮ้ยสบายดีสบายดีจอกขอบแฟนขอบใจเด้อขอบใจขอบใจละลายขอบใจ
ได้ เสื้อเด้เสื้อเด้ เสื้อไปยังละ
เสื้อ เสื้อเอาไว้แล้วไอ้วันเอาไปไว้แล้วขอบใจละลาย
อ๋อ
โอ้สีฟ้าโลโก้
คือเก่าคือเก่าต้องถอยออกมาไกลๆตอนนี้เพื่อนเป็นกับเพื่อนเป็นคนจำใส่สมองเอาไว้แม้น้ำตาสิไหลก็ต้องเฮ็ดใจ
ข้างประตูข้างประตูข้างประตู
ยามคิดฮอดเขา
ฮะ
ทุกครั้งต้องให้มันมีติดไป
แม้น้ำตาสิไหลก็ต้องบอกใจว่าเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเขาแล้ว